สวัสดีครับ พบกับ Triple P Talk นะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับ EP แรกเราพูดคุยกับทางแฟนเอเวอร์ตันไปแล้วนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพูดคุยกับทาง ทีมสเปอร์นะครับผม เดี๋ยวยังไงฝากแนะนำตัว
ครับผมสวัสดีครับชื่อตี๋ครับแฟนสเปอร์
หน่อยนะครับ อือฮึ
ครับผม
ครับ ประเด็นแรกคล้ายๆกันเลยว่าทำไมถึงชอบสเปอร์
สเปอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเริ่มต้นมาจาก การเล่นเกมอะครับ
อือฮึ
แต่ก่อนสมัยก่อนเรามันเป็นเครื่องเพลย์อะเนาะ เราเล่นเกมแบบว่า Manager อะ
อ่าจัดทีม
FM Manager ใช่
อือฮึอือฮึครับ
แล้วทีเนี้ยเราไปสะดุดชื่อ พอเข้าไปเล่นตอนนั้นเป็นปี98 FM 98
อือฮึ
ไปเจอคินมัน ไปเจอชิโนล่า เอ็นวอลเกอร์โซแคมเบลอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอเค เนี้ยได้ไปดูพอได้ดูอ่ะ เป็นแมตช์ปีนั้นเป็นปีที่สเปอร์ได้แชมป์ลีกคัพพอดี
อ๋อ
เออที่ชิงกับเลสเตอร์
อ่าฮะ อือฮึ
อารันริวเส้นหม่งเข้าไปตอนต่อเวลาพิเศษ
อือฮึ
มันเลยแบบว่าเป็นภาพติดตาให้เราแบบ
คือจากการเล่นเกม
ใช่การเล่นเกม
อ่าฮะจากการเล่นเกมจากเกมนี่แหละแล้วก็เลยกลับมาดูเป็นฟุตบอลจริง
เป็นภาพใช่
อือฮึอ๋อ นักเตะที่ชอบที่สุดในช่วงเวลานั้นหรือณปัจจุบันเลยครับ
นะครับ
ชอบใคร
ถ้าชอบที่สุดเลยนะของสเปอร์ใช่ไหมเอางี้ก่อนดีกว่า เอาจุดเริ่มต้นที่ทำให้เชียร์สเปอร์
อือฮึ
ชิโนล่ากับเอียนวอลเกอร์
อ่า
ใช่ แล้วถ้าชอบที่สุดเลย เบอร์บาตอฟ
อือฮึ
นะ
เบอร์บาตอฟนี่จะมาเป็นยุคช่วงกลางๆอ่าฮะ
ก็ ใช่ยุคมาตินโย อืมแต่
เพราะอะไรถึงชอบเบอร์บาตอฟ
เบอร์บาตอฟเหรอ ผมว่าคมนะเขาแบบเล่นฉลาดอะแบบไม่ต้องแบบว่า
อือฮึ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องวิ่งไม่แบบทำทุกอย่างมันมีประโยชน์อะคือเขาอ่านเกมขาด แล้วคมแบบใช้จังหวะไม่เยอะด้วยอะไรไม่เยอะ นั่นแหละครับแล้วนิ่งอ่ะเบอร์บาตอฟไม่ใช่คนโวยวายไม่ค่อยมีเรื่องอะไรกับใคร
คือชอบสไตล์เล่นบอลแบบเซนส์เทคนิค
เทคนิค ใช่
อ่า
เราโตมากับยุคนั้นเนาะ
อือฮึ
ปีกพวกกระชากลากเลื้อยอะไรพวกนี้
อือฮึ
บอลเล่นด้วยหัว
อือฮึ
อืม
ถ้าให้จัดอันดับ สมมุติลองจัดอันดับเล่นๆดูสักสามอันดับ top three ของนักเตะสเปอร์คิดว่า
ถ้า
ใครอันดับหนึ่งสองสามในใจเรา
เบอร์บาตอฟอันดับหนึ่ง
อือฮึ
ฟันเดอร์ฟ้าอันดับสอง
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ ใครอีกคนเดียวเอ็ดการ์ดาวิดแล้วกันชอบ
อ๋อ ในส่วนของเอ็กซ์คาดาวิกอยู่ไม่นาน
ใช่อยู่ไม่นาน 2 ปีได้
ใช่ไหมอยู่ไม่นานแต่ แต่ชอบ
2-3 ปีใช่ชอบชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ อ๋อ
ตั้งแต่ยูเวนตุสนะ
อือฮึ
เพราะเราตามมาตั้งแต่ยูเวนตุส
อย่างนี้มีแมตช์ที่ประทับใจไหมครับ
แมตช์ที่ประทับใจเหรอ
ลองยกตัวอย่างแบบนึกแวบขึ้นมาทีเดียวเลยเนี่ยแล้วก็ลองนึกดูเลยว่า แมตช์เนี้ยประทับใจที่สุด
ลีกคัพ2008
อือฮึ
ชิงกับเชลซี
อือฮึ
โจนาธานวูดเกต
ผล ผลเป็นไงบ้างครับ
ชนะ1-0
อือฮึอ๋อ
ใช่เราต่อเวลาแล้วโจนาธานวูดเกตมาหม่งนาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้ร้อยกว่า นั่นแหละ
อือฮึก็คือชนะช่วงต่อเวลา
ใช่ชนะช่วงต่อเวลากับเชลซีด้วย
อือฮึ
ยุคนั้นเป็นรองอ่ะ
มอง อือฮึมองภาพสเปอร์ระหว่างที่เราดูมาตั้งแต่ปีประมาณ90ปลายๆจนถึงยุค2000ขึ้นมา
อืม
ไล่มาจนถึงปัจจุบัน ชอบหรือคิดว่ายุคไหนที่เราดูแล้วเราแบบอินที่สุดชอบที่สุด
ยุคไหนที่อินที่สุดเหรอ มันก็ต้องเป็นยุคพอสอะเนาะ
อือฮึ
แล้วก็มาตินโยต้องไล่ก่อนแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
อย่างว่าทีมเราเป็นทีมระดับกลางๆด้วย
อือฮึ
อย่างว่าทีมเราแบบว่าแค่ลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะสมัยก่อน ยูฟ่าคัพก็เคยได้แชมป์ประมาณครั้งหนึ่งเป็นทีมแรกของอังกฤษด้วยซ้ำที่ได้แชมป์ยูฟ่าคัพเนาะสมัยก่อน
อือฮึ อือฮึ
ยุคไหนเหรอ น่าเป็นยุคพอสแต่แหละ
นี้อยากให้พูดถึงโชเซ่มูรินโญ่หน่อย
มูรินโญ่เหรอโห
ว่าเข้ามาหลังจากพอสคือพอสทำไว้ดีแหละอันนี้ต้องยอมรับหลังจากที่พอสออกไปเนี่ยมูรินโญ่เข้ามาการทำทีมทรงบอลหรือแท็กติกเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ต้องบอกก่อนว่า แฟนบอลสเปอร์ยุคใหม่เนี่ย ไม่เชื่อใจมูรินโญ่ว่ามูรินโญ่เนี่ยเขาบอกว่าหมดมุกแล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมอย่าลืมสิมูรินโญ่เข้ามาตอนตลาดนักเตะปิดไปแล้ว คือมูเนี่ยไม่มีโอกาสได้ซื้อตัวของนักเตะของตัวเองสักที
อือฮึ
จนมาเริ่มฤดูกาลใหม่นี้
ครับ
และใช้ขุมกำลังเดิมของพอสด้วย อีกอย่างตัวเลือกมันมีไม่มากด้วยช่วงนั้น ผมว่าดีนะมูเข้ามาดูดิเบลก็กลับมา
อือฮึ
นักเตะใครมาอีกอะ ตัวใหม่มีโดลตี้แมตต์โดลตี้ใช่ไหมโดเฮอร์ตี้ เซอร์กิโอเลกิลอน
อือฮึ
ปีนี้ได้หลายตัวมากเลยได้ 6ตัวโจฮาร์ตอย่างนี้
อือฮึ
เนี่ยมีผลนะ
อือฮึ
เบลกลับมานี่ก็
อือฮึ
มันมี impact อะ
อ่า
กับทีมอะ
อือฮึ
เบลเป็นนักเตะระดับแชมเปี้ยนอะ
อือฮึ
โอเคแล้วโยริสอีกโยริสก็เป็นแชมป์โลก
อือฮึ
กับฝรั่งเศส โอเคอะทำให้แบบว่า น้ำมูเป็นคน เหมือนยื้อเคนด้วยให้เคนต่อสัญญาโยริสต่อสัญญาหลายคนต่อสัญญาเชื่อใจมู โอเคครับ
คือเหล่านักเตะหรือแม้กระทั่งทีมงานต่างๆเนี่ยคือค่อนข้างมั่นใจกับมูรินโญ่
เขา anti เขาแบบ
ไว้ใจ
happy นะ
อือฮึอือฮึ
happy มากเลยแบบว่าดานิเอลเลจนกระทั่งดานิเอลเลวีประธานสโมสรก็เหอะก็ happy มากที่ อยากได้มูมาจริงๆเขาอยากได้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ออกจากเชลซี แต่ตอนนั้นแบบว่า เหมือนว่ามีใครอยู่ฮวนเดรามอส แล้วก็ ใครนะ โบอาร์ตใช่ไหมเออแล้วค่อยมาพอสแล้วมาทีมเชอร์วูด
อือฮึ อือฮึ
แต่ดีครับมูผมชอบ ดีอ่ะดูจากนัดล่าสุดเปิดฤดูกาลมา ดูจากการถอยเคนลงมาให้เป็นแบบว่ามิดฟิลด์
อือฮึ
ตัวรุกให้คอยมาล้วงบอลคอยเปิดให้ซอนวิ่งหรือมูล่าวิ่ง ถ้าเบลกลับมาเนี่ยคิดลองคิดดูดิ
อือฮึ
ซ้ายขวาสเปอร์นี่แบบว่าพาทัวร์ได้เลยนะ
อืม อันนี้คือแฟนสเปอร์ต้องคือรอลุ้นอยู่
ใช่
รอลุ้นชมนักเตะทุกคนที่แบบว่าฟิต
อยากให้เบลกลับมา เต็มทีมอ่ะ full team อ่ะ
อ่า อือฮึ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงซอนฮึงมิน
อืม
อ่าฮะ คิดยังไงกับนักฟุตบอลเอเชียคนนี้
โหเจ๋งครับ
อือฮึ
เราไม่เห็นนะฟุตบอลเอเชียแบบว่านากาตะคากาวะ
อือฮึ
ปากีซอง
อ่าอ่า
ชินจิโอโนะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เห็นแบบมาสักพักแล้วนะนักเตะเอเชีย
อือฮึอือฮึอือฮึ
ที่แรงๆก็มีซอนตอนนี้แล้วก็มีคุโบะ
อือฮึ
ของญี่ปุ่นที่ตอนนี้อยู่กับเวียริว
อ่า
อ่า
อือฮึก็ถือว่าเป็นขุมกำลังหลักอ่าฮะแล้วก็นักเตะ
ใช่ครับ มีผล
อ่าฮะนักเตะที่เขาเรียกว่าอะไรโชว์ฝีเท้าได้ดีระดับนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก
ใช่นับว่าเป็นโชคมากเลยที่เราได้มาจาก เลเวอร์คูเซ่น
อือฮึ
ใช่
ซอนอยู่มาประมาณกี่ปีแล้วครับอยู่สเปอร์ประมาณ 5 ปี
5ปีได้แล้วใช่5 ปีได้แล้ว เขาย้ายมาตั้งแต่ปี2015ได้
อือฮึ
เหมือนเคนกำลังครึ่งยกระดับขึ้นมาด้วยซ้ำ
คือคู่เนี้ยจะพอๆกันจะทันกัน
ทันกันนะผมว่าทันกัน โอเคอะ
ถ้าพูดถ้าอยากให้พูดถึงภาพรวมของสเปอร์ปีนี้เนี่ยกับเส้นทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โอเค ว่ามันแบบเพิ่งผ่านมาไม่กี่นัด นะฮะแต่ทรงทีมหรือความคิดว่า นักเตะขุมกำลังหลักๆถ้าทั้งหมดเข้ามาในทีมแล้วแบบโชว์ผลงานดีนักเตะคือฟิตนักเตะแบบเขาเรียกว่าอะไรครับโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดเนี่ย
ท็อปฟอร์ม
top form peak ๆเนี่ย มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปถึง ผมจะเรียกว่าไง
แชมเปี้ยนเหรอ
แชมเปี้ยนหรือ top four หรือมีสักถ้วยหนึ่งสักใบหนึ่ง
เราหวังอยู่แล้ว
ของในอังกฤษ
เราหวังนะ
เพราะว่ามูรินโญ่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผู้จัดการทีมที่มี trophy
ใช่มี trophy และปีที่สองของมูรินโญ่เนี่ยจะเป็นปีที่ดีด้วย
อ่า อือฮึ
ตามสถิติของมูรินโญ่
อือฮึก็คือปีนี้
ใช่ปีนี้ของสเปอร์เหมือนกัน
อ่า อ่าคือปีนี้
ผมก็หวังว่านะแต่เรา มันถือว่าเป็นโบนัสแหละ
ครับ
คือเราสเปอร์แบบว่าก็ทุ่มเยอะนะ 4-5 ปีมานี่ทุ่มเงินเยอะมาก
อือฮึ
โดยเฉพาะกับมูรินโญ่ด้วย
อือฮึ
ปีนี้ถือว่าทุ่มเยอะมากเลย หวังครับหวังอย่างน้อย
เอา
FA ครับหรือยูฟ่าครับ หรือว่าลีกครับก็ได้ผมยังไงก็ได้
อืม
ถ้าพรีเมียร์ลีกก็ได้ก็ดี
อือฮึ อย่างถ้าจะเอาผลงานของพอสเนี่ย
ครั้งหนึ่งก็อยากเห็นเหมือนกัน
มาเทียบกับมูรินโญ่ คือพอสค่อนข้างทำผลงานกับสเปอร์ไว้สูงพอสมควร
ใช่เกรดสูงมาก
ติด top four เป็นทีมแบบเป็นทีมหลักๆที่วนๆอยู่อย่างเงี้ย1 2 3 1 2 3 4
ใช่หนึ่งสองสาม
อยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความคาดหวังกับปีนี้ก็ค่อนข้างเยอะ อ่าฮะ
เยอะไหมเหรอกับมูรินโญ่เราหวังบอลถ้วยมากกว่านะเพราะบอลของมูเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นบอลนัดต่อนัด เราหวังว่าเออบอลถ้วยอ่ะ นะมูจะแบบว่าแก้เกมแบบ
อือฮึ
เหลี่ยมเขาดีอ่ะ
อือฮึ
ผมว่าจิตวิทยาเขาสูงนะ
นี่ พูดถึงถ้วยพูดถึง trophy อยากให้เล่าความรู้สึกย้อนกลับไปถึงปีที่แล้วกับการเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
แมนซิตี้โอ้โหแมนซิตี้
แมตช์นั้นที่มีการ VAR
โห
กระชากวิญญาณ
หัวใจวายมากผมปิดไปแล้วด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
ตอนที่แมนซิตี้ตีเสมอราฮีมสเตอร์ลิงตีเสมอ
อือฮึ
ถึงก็ปิดเลยครับแบบว่ามันทำใจไม่ได้นะ
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่แบบโหอะไรวะอีกนิดเดียวเอง
ก็ถือว่าเป็น ครั้งหนึ่ง
ใช่
ในการเข้าชิง
หวังว่า
ประเด็นคืออย่างที่บอกครับไม่ได้สำคัญกับผลการแข่งขัน
ผลการแข่งขันก็
สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกกับทีมรู้สึกร่วมได้มีกิจกรรมใช่ไหมครับเห็นเล่าให้ฟังว่ามีกิจกรรมที่ไปดูบอล
โอ้โห เยอะมาก ใช่เราไปดูบอล
กับกลุ่มสเปอร์อือฮึ
ใช่สเปอร์ไทยแลนด์ผมดูหลายนัดนะ ส่วนมากจะเป็นดูกับเขาจะเตะกับจัดกับ อาร์เซนอล
อือฮึ
เวลาแมตช์สำคัญแบบนอร์ทลอนดอนดาร์บี้อย่างเงี้ยเราก็จะไปดูกัน หรือว่านัดชิงบอลถ้วยอย่างเงี้ยสนุกครับสนุก
อือฮึ
แฟนบอลสเปอร์น่ารักมากแบบว่า ให้ของกันอะไรเงี้ยแบบว่าโอ้โหดีอะ
อือฮึคือได้มิตรภาพ
ได้มีเราไปคนเดียวเลยนะไปแบบไม่รู้จักใครใช่
ได้ มิตรไมตรี ได้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเป็นเพื่อน
ได้รู้จักเพื่อนพี่น้องกันแบบว่าเฮ้ยเฮียโลกเราแม่งไม่ได้แคบเว้ย
อือฮึ
คือกูแม่งไม่ได้ชอบอยู่คนเดียวอ่ะ
อือฮึ
คือเราคิดว่าเราแปลกนะที่เราชอบสเปอร์แบบว่า มันจะมีคนชอบแบบเราไหมวะ
อือฮึ ประเด็นคือเราไม่ได้ชอบเพราะแชมป์
จน ไม่ไม่
เพราะถ้วยรางวัล
ไม่เลย
อือฮึ
จริงๆเราไม่ได้ชอบแบบเราชอบบอลรองอะเราเป็นคนชอบบอลรองมาก อันนี้เป็นเสื้อของเอียนวอลเกอร์เนาะ ตอนประมาณปี 94 95
อือฮึ
ครับผม เราชอบเสื้อโกเพราะว่า ดีไซน์มันอะผมชอบดีไซน์และสีสันยุคนั้นมันฉูดฉาดมาก
อ่าอ่าใช่
ช่วงบอลโลกช่วงอะไรเงี้ยสีสันจะแบบยุค 90นะเนาะ
อือฮึ
สีสันแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากแบบ
อือฮึ
มันโดนใจเราอ่ะ
อือฮึ
มันแบบ แล้วผมส่วนตัวชอบเสื้อคอปกอยู่แล้ว มันดูใส่แล้วมันดูสุภาพดี ก็เลยชอบครับผม
เนาะมีประมาณกี่ตัวครับ
เสื้อโกนี่มีประมาณ
ใช่
7-8 ตัวครับผมแต่มันหายากจริงๆคนสะสมน้อย
อือฮึ อือฮึ
มันเลยหายาก แต่คนไม่ค่อยเล่นหรอก ส่วนน้อยจริงๆ ต้อง
อือฮึ
คนชอบจริงๆครับผม
จริงๆผมก็เพิ่งเคยได้เห็นนะเพิ่งเคยแบบจับเสื้อแท้อ่าฮะ
จริง ครับผม
สวยเลยเนื้อผ้าดี
นุ่มอ่ะ
อืม
ใส่สบายมากเลย
ครับ แล้วของสะสมอย่างอื่นมีไหมครับเกี่ยวกับสเปอร์
ก็มีโมเดล
อือฮึ
แทบจะทุกอย่างครับ กับรูปภาพ เข็มกลัดธงสโมสร
อือฮึ
โปสเตอร์เหรอปฏิทินของสโมสร แล้วก็อะไรอีกอะเยอะครับผม เยอะ อะไรที่เป็นของสเปอร์นี่คือจะเก็บหมดเลย
อ๋อ
ใช่ พวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ถ้าตามกำลังซื้อนะ
ครับ
อืม
ก็แบบที่เราชอบด้วยเรามีกำลังซื้อ
ใช่
ไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนอืม
ไม่เดือดร้อน ใช่
ทีนี้อยากฝาก ให้พูดถึงเกี่ยวกับแฟนบอลแฟนบอลสเปอร์หรือแฟนบอลทุกทีมในไทยว่า เราดูฟุตบอลเนี่ย สิ่งสำคัญเลยหรือแก่นของมันเลยเนี่ยในความรู้สึกของคุณตี๋เนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ฟุตบอลเหรอต้องพูดถึงแฟนสเปอร์ก่อนนะครับแบบว่า
อือฮึ
ต้อง บอกว่าแฟนยุคใหม่เนี่ย ใจร้อนมากเลยแบบว่า
อือฮึ
อยากให้ผลงานเป็นแบบว่า ได้ดั่งใจอ่ะ
อ่าอ่า
นะ อย่างว่าแบบว่ามูมาแบบว่า
<laughs>
คือต้องเนรมิตเสกถ้วยแชมป์ให้ได้เลยแบบ
อือฮึ
มันไม่ใช่อะครับแบบว่า เราเริ่มต้นมาจากว่า เราไม่มีอะไรเลย เราเป็นทีมกลางตาราง เราขอแค่ได้แบบอยู่ในพรีเมียร์ ก็โอเค ได้ไปยูฟ่าคัพก็เป็นโบนัส ได้เป็นแชมเปี้ยนลีกก็โบนัส ถ้าได้ถ้วยก็โอเคก็ดี
อือฮึ
คือเราแบบว่าเราเสมอต้นเสมอปลายนะ แต่ก็มีหวัง อย่างแบบว่า พูดถึงฟุตบอลเหรอเราดูให้มันเป็นแบบว่า กีฬานะ เราแบบ เราไม่จริงจังขนาดนั้นนะแต่จริงจังไหมถือก็จริงจังนะแต่ไม่แบบว่าต้องเกลียดทีมนู้นทีมนี้แบบเป็นอริเหมือนบ้านเขานะ
อือฮึ
ทั้งที่เพื่อนเราก็เชียร์ทีมนั้นเหมือนกันเราจะเกลียดได้ไง ใช่ไหม เราไม่เกลียดเพื่อนเราเพราะว่าเพื่อนเราเชียร์ทีมนั้นหรอก
อือฮึ
เราคบกันมาก่อนก่อนที่เราจะเชียร์ฟุตบอลกันอีก
อ่า
อืม
จริงๆมองฟุตบอลให้เป็นกีฬา
กีฬาครับ
อย่างแท้จริงด้วย
ใช่
อ่าฮะ
ผมจะเป็นคนไม่เล่นการพนันผมไม่ชอบการพนันเลย จริงๆมัน ยังไงอะมันดูแล้วมันไม่สนุกอะเหมือนเราคาดหวังเกินไปทุกคนคาดหวังอยู่แล้วล่ะในทีมที่ตัวเองชอบแต่เราจะไม่ลงการพนันกันแบบนั้นแน่นอน
ใช่ใช่
มันทำให้ใจเราแย่ ถ้าทีมเราแพ้อะเราก็ต้องเสียเงินอีกแล้วโอ้ไม่ไหวนะ อืม
คุณค่าของฟุตบอลอย่างที่บอกครับคุณค่าของฟุตบอลมันไม่ได้ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น ฟุตบอลคือทีมที่เราชอบ
ใช่
ส่วนทีมอื่นๆก็เป็นเพื่อน
ใช่ครับเป็นเพื่อน
เป็นมิตรภาพใช่ไหมครับเรามองทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด ถึงเพื่อนเราจะเชียร์ทีมอื่นมันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาบูลลี่กันมา discuss กันอือฮึ
ใช่ เราไม่ต้อง discredit กันเนาะ
อือฮึ
แบบว่าทำไมเราชื่นชมกันไม่ได้อะเฮ้ย หมายถึงทีมนายเงี้ยเฮ้ยเราชอบนักเตะตัวนี้ว่ะ นายเล่นโดนแบบว่าเฮ้ยแม่งเล่นดีอ่ะชอบอยากให้มาอยู่ทีมเราด้วยซ้ำ
อือฮึ
จริงไหม
อ่าฮะ
เออ
อย่างที่บอกจุดเริ่มต้นมันก็คือเกม
ใช่เกม
ใช่ไหมจากเกมเราอาจจะจัดทีมของเราได้ในใจเลยจัดใครก็ได้
น่า มีทีมในฝันอยู่แล้ว
มีทีมในฝันในเกมอยู่แล้วชีวิตจริงเราก็ดูให้มันสนุก
ใช่
อ่าฮะ
มันคาดหวังแบบในเกมไม่ได้เนาะ
ครับ
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
ใช่เรื่องจริงครับผม มันต้องวัดกันนัดต่อนัดอะดวงก็มีส่วนโชคชะตาก็มีส่วน
อือฮึ
จริงครับผม อย่างเราอย่างทีมเราเนี่ย ไม่ได้แชมป์ลีกสูงสุดมาประมาณ58ปี59ปีได้แล้ว คือแชมป์ไม่
คือยิ่งกว่าเอาง่ายๆยิ่งกว่าลิเวอร์พูลที่รอมา30ปี
ใช่
อันนี้คือเบิ้ลไปอีกเท่าหนึ่ง
ใช่เท่าหนึ่ง
แต่เราก็ยังรู้สึกกับทีมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมด้วยซ้ำเรามีหวังทุกปีด้วยซ้ำคือมันก็ไม่เป็นไรปีนี้หมดไปปีหน้ามันก็ยังมีเนี่ยมันไม่ได้เลิกเตะแล้วใช่ไหม
รักเหมือนเดิม
อย่างน้อยเราก็ยังไม่ตายเราก็ยังเฮ้ยยังหวังได้เว้ยยังหวังเหมือนแฟนลิเวอร์พูลก็ได้ใช่ปะเออมันคือความหวังที่แบบว่าให้เราอยู่ต่อเราอยากเห็นน่ะ
ใช่ คือ อยู่รอคอยความสำเร็จกับทีมไม่ว่าทีมจะดีจะแย่จะชนะจะแพ้ใช่ไหมครับ
ไม่
คือเราอยู่กับทีมแบบด้วยหัวใจ
ใช่เราเป็น supporter นะต้องบอกก่อนว่าเราเป็น supporter เขา เรา เรารักกันแหละ
ตลอดเวลาการสัมภาษณ์ในคลิปนี้นะครับ ก็คือเราได้เห็นถึงความรักในฟุตบอลจริงๆ มันมี moment หรือมันจะมีอารมณ์ inner ร่วมสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอามุมมองเอาความคิดเห็นของแฟนบอลที่เป็นแฟนหลากหลายทีม
ครับผม
นะครับมาให้เรา
จริง
ลองวิเคราะห์ลองดูลองรู้สึกลองมีอารมณ์ร่วมตาม นะครับโอเค
อยากให้แบบว่าแฟนบอลสมัยก่อนนะมาบอกอธิบายว่ามุมมองแต่ละเขาเป็นไงแต่ละทีมเป็นไงเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกันเราไม่สามารถควบคุมได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ได้ครับ
อืม
ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตี๋มากๆนะครับขอบคุณครับยินดีที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกัน
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับลาไปก่อนติดตาม
ครับผม
EP ต่อไปได้นะครับเร็วๆนี้ขอบคุณครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ